ค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อมะเหมี่ยวนะคะ เป็นช่างเสริมสวยค่ะ ตอนแรกเลยเนี่ยหน้าติดสารสเตียรอยด์ค่ะ เป็นสิวอุดตัน ก็เลยมาปรึกษาคุณหมอว่ารักษาสิว พร้อมกับรักษาฝ้ากระได้ไหม คุณหมอก็แนะนำให้ยิงเลเซอร์ค่ะ รักษา สอง เดือนก็รู้สึกว่าหน้าดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ยิงเลเซอร์ครั้งแรกก็เริ่มรู้สึกเลยค่ะว่าฝ้ากระจางลงมากค่ะ แต่ละครั้งที่มารักษาก็สิวลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ ถึงตอนนี้ก็สิวหายแล้วค่ะ happy ค่ะที่มารักษาที่นี่ประทับใจค่ะ คุณหมอใจดี แนะนำดี ดูแลเองทุกเคส ไม่เลี้ยงไข้ค่ะดีมากเลยค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนกันนะคะ พวกเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระก็ลองมาปรึกษาคุณหมอดูที่ Groove Clinic นะคะ